The red corner is a female fight, three rounds. From the red corner, Rumi Kurihara from Japan.
ครับนักมวยที่ขึ้นเวทีคนแรกครับนักมวยมุมแดงครับรูมิคูริฮาร่าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
The blue corner coming up to the ring. Welcome, Jane Jockey Gym from U S A.
นักมวยรอดครับรอดครับข้างล่างครับ ตามมาด้วยนักมวยมุมน้ำเงินครับเจนจ็อกกี้ยิมจากประเทศสหรัฐอเมริกา คู่นี้ชกกันในพิกัดรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทครับห้าสิบสองกิโลกรัม ครับคู่นี้นักมวยญี่ปุ่นนะครับได้เปรียบความสูงส่วนเจนจ็อกกี้ยิมจากอเมริกาก็ได้ความล่ำสันนะครับอาจจะตัวเล็กกว่าแต่ว่าได้ความแข็งแรงล่ำสัน ก็ทั้งคู่กำลังร่ายรำมวยไทยนะครับไหว้รำไหว้ครูมวยไทยอยู่ ครับสำหรับนักมวยมุมแดงครับรูมิคูริฮาร่านะครับเป็นชาวญี่ปุ่นอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับสังกัดค่ายแสนชัยมวยไทยยิมนะครับผู้ฝึกสอนคือครูแสนชัยทองไกรแสนนะครับชกมวยไทยเมื่ออายุซ้อมมวยไทยเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีครับที่ค่ายแสนชัยมวยไทยยิม ชกมาแล้ว สิบสอง ครั้งชนะ ห้า ครั้งแพ้ สี่ ครั้งเสมอ สาม ครั้ง ถนัดในการใช้หมัดนะครับส่วนเจนจ็อกกี้ยิมจากประเทศสหรัฐอเมริกานั้นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ สังกัดค่ายเพชร นาวาครับผู้ฝึกสอนคือครูสมครูสมบัติเมงมุยครับ ชกมาแล้วสี่ครั้งชนะสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งนะครับ ก็ทั้งคู่ถือว่าเป็นมวย มีประสบการณ์พอสมควรนะครับแต่คู่นี้เราจะชกแค่สามยกนะครับ เป็นมวยใหม่นะครับ ก็มวยยาวกับมวยสั้นนะครับเดี๋ยวดูรู้ว่ามวยยาวกับมวยสั้นใครจะเก่งกว่ากันนะครับ รูมิคูริฮาร่าเธออายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับส่วนเจนก็ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ น้ำหนักเท่ากันครับห้าสิบสองกิโลกรัม วันนี้มาดูญี่ปุ่นเจอกับสหรัฐอเมริกาครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้กันครับ อย่าลืมครับวันพุธหน้าครับก็มีมวยดีๆเช่นเคย MBK Fight Night ให้ท่านชมก็อย่าลืมมาชมมาเชียร์กัน
In the red corner, we have Rumi Kurihara from Japan. And on the blue corner, we have Jane Jokijin from U S A. Um, beautiful white blue for Jane. Between Japan and U S A. Japan a little more experience, have twelve fight. Well, the U S A we had about four fight. So we'll see.
สำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับอาจารย์พรแก้วลิ้มมงคลชัยกุล นี่เป็นคู่รองสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะอีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่ที่เจ็ดในรายการครับจะเป็นมวยสากล อาชีพหญิงสี่ยกนะครับ ครับ โอ้มุมแดงครับรูมิครับจากญี่ปุ่นรูมิฮุริฮาร่านะครับส่วนน้ำเงินเจนจ็อกกี้ยิมจากสหรัฐอเมริกาครับ ยกที่หนึ่ง
Round one.
คู่นี้ชกกันสามยกครับ
Jane is a bit smaller, but Rumi is taller one. She can use a long leg. Rumi can kick the punch long, but also Jane can come, come back with the, with the punches. She don't scared. Go back with the punch and powerful to the head by Jane. Rumi, more experience. Oh, Jane come back with the elbow. A knee by Jane.
Low kick, punching with that Jane. Jane go back with elbow more. Elbow. Punching to the head. Low kick by Jane. Punch
หมดยกที่หนึ่ง
in the first round. Yes, she's a she's smaller, Jane, but she can fight back very well. Rumi, more experience.
ครับก็ผ่านไปแล้วครับยกแรกการชกของรูมิคูริฮาร่านักมวยมุมแดงจากประเทศญี่ปุ่นครับกับเจนเจ้าไก่ยิมนักมวยสหรัฐอเมริกาจาก น้ำเงินน้ำเงินนะครับ จากสหรัฐอเมริกาก็ สนุกสูสีคู่ขี้ครับ เจนนั้นพยายามเดินเข้าฮุกวงในครับตัวสั้นกว่า ส่วนรูมิก็พยายามทั้งเตะทั้งต่อยสกัดไว้นะครับ แต่เจนเธอแรงดีเหลือเกินครับเดินหน้าได้ตีเข่าได้นะครับตัวเล็กกว่าแต่ว่าใจถึงใจสู้นะครับก็เดินหน้า ก็อย่างนี้ครับมวยสั้นกว่าต้องเดินหน้านะครับมวยยาวก็ต้อง ตั้งหลักเย็บแล้วก็ต่อย พยายามเตะ ถีบยันไว้นะครับ แต่ว่าเจนั้นก็เดินก็เดินหน้านะครับไม่ถอย
Seconds out.
พี่เลี้ยงออก ยกที่สอง
Round two. In the red corner from Japan, the blue corner from U S A. The one exchange of punching. From the punch. Rumi taller, so he can stand up. But Jane smaller.
Elbow by Jane. Jane is Oh, elbow by Jane again. Oh, cut to the face. พักแล้ว พักแล้วพอแล้ว หยุด ดูหมอแล้วดูหมอดูหมอเลย No.
ครับนักมวยมุมแดงไม่ไหว ครับพี่เลี้ยงขอยอมแพ้ครับ
Get out of fight.
ครับก็หันมาชูมือให้เจนจ็อกกี้ยิมนะครับเป็นผู้ชนะคะแนนไปนะครับในยก นอนน็อกในยกที่สองนี้นะครับ เพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยของเราขอเชิญคุณปูปอกอบเกื้อนครับโปรโมเตอร์มวยเวทีรังสิตนะครับได้กรุณาให้เกียรติมอบเกียรติบัตร และของรางวัลให้กับนักมวยของเราด้วยครับ ก็นักมวยญี่ปุ่นเจอศอกเลือดอาบหน้านะครับ รูมิคุยาร่าทนไม่ไหวนะครับพี่เลี้ยงก็ยอมแพ้ด้วยนะครับ เจนก็เป็นผู้ชนะไปขอเชิญคุณปูปอกอบเพื่อนครับโปรโมเตอร์มวยรังเวทีมวยรังสิตนะครับได้กรุณาให้เกียรติมอบเกียรติบัตรและของรางวัลให้กับนักมวยทั้งคู่ด้วยครับผม รูมิรูมิ ครับขอมอบผลิตภัณฑ์ไข่ เค ซี เอฟ นะครับไข่เพื่อคุณภาพไข่สำเร็จรูปนะครับก็ให้กับนักมวยทั้งคู่ด้วย ครับ คู่นี้ก็เจนซักเกอร์ยิมจากสหรัฐอเมริกาครับเป็นผู้ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่สองเอง ครับขอขอบคุณคุณปูปองกอบเกื้อ เป็นอย่างสูงครับ และคู่สุดท้ายในรายการในวันนี้ครับเป็นมวยสากลหญิงอาชีพสี่ยกนะครับ พลอยนภาศักดิ์รุ่งเรืองจะพบกับเพชรประการสอรื่นฤดีถ้านักมวยพร้อมแล้วก็ขึ้นสู่เวทีเลยครับ